สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 17 นะครับ แม้ว่าพูชิเนลลาจะเข้าตาจน เนื่องจากการโจมตีของเขาไม่สามารถทำอะไรเวลกินได้ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้กล่าวออกมาว่า ไม่ไหวจริงๆ ไม่นึกเลยว่าที่โลกนี้จะมีตัวตนที่พ่อเอาชนะไม่ได้อยู่ด้วย แต่ว่าลูกเองก็ลงมือกับพ่อไม่ได้เหมือนกัน พอได้ยินแบบนั้นเวลกินก็ถามว่า หมายความว่ายังไง ตัวของเธอเองก็ไม่เข้าใจ พูชิเนลลาก็บอกว่า พ่อเป็นคนระมัดระวัง ที่ปกติแกล้งทำตัวเป็นคนดีก็เพื่อคอยระวังไม่ให้ไปหาเรื่องใครเข้า ทางที่หยุดทำเรื่องแบบนั้น เพราะมั่นใจว่าชนะแล้วแท้ๆ แต่ไม่นึกเลยว่าจะมีตัวตนแบบลูกอยู่ แต่ว่านะชัยชนะของพ่อก็ไม่ได้สั่นคลอนอยู่ดี เพราะวางแผนเอาไว้แล้วไงล่ะ พอได้ยินแบบนั้นเวลกินก็ถามว่าว่าพร้อมจังเลยนะ พูดประเด็นมาตรงๆเลยสิ เวลกินไม่มีความกังวลใดๆ เกี่ยวกับคำพูดของพูชิเนลลา พูชิเนลลาก็ยังกล่าวต่อว่า ฮึฮึเป็นคนใจร้อนจังนะ เอาสิจะบอกให้แล้วกัน ออสเตรเลีย มหาลเซียม อาเซีย ใน3ประเทศนี้มีการพัฒนาระเบิดรูปแบบใหม่อยู่ แม้รูปแบบจะต่างกัน แต่พื้นฐานเหมือนกัน แต่เรื่องนั้นมันยังไงก็ช่างน่ะนะ สิ่งสำคัญคือพลานุภาพต่างหาก พอได้ยินคำพูดนั้น เวลกินก็ถามว่าคิดจะฆ่าข้าด้วยระเบิดนั้น เธอถามออกมาด้วยความสงสัย พูชิเนลาก็ตอบว่า เปล่าไม่คิดหรอก เพราะตัวพ่อในตอนนี้มั่นใจว่าทนมันได้ ดังนั้นก็ไม่น่าจะได้ผลกับลูกด้วย พูชิเนลล่าเองก็มั่นใจว่าเวลกินจะไม่เป็นอะไร จากนั้นเวลกินก็บอกว่า เหรอ ถ้างั้นทำไมถึงยกเรื่องระเบิดขึ้นมาพูดกันล่ะ ตัวของเธอเองก็ไม่เข้าใจ พูชิเนลล่าก็บอกว่า อย่าใจร้อนไป แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เข้าใจความรู้สึกกังวลนะ พูดจาวกวนไปวนมา ยั่วยุอารมณ์เวลกิน แม้จะรู้อยู่ว่ามันเป็นแผน แต่เวลกินก็ยังยอมตามนั้นต่อไป พูชิเนลล่าเป็นคนขี้ขลาด ที่เข้ามาเล่นงานทีเผลอระหว่างปรึกษากันอยู่ ว่าจะให้อยู่หรือตาย ฆ่าทิ้งไปเสียเลยก็น่าจะถูกต้องกว่า แต่เวลกินก็ยังลองเลือกที่จะฟังดูก่อน เหตุผลก็ง่ายๆเพื่อไม่ให้กลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากในภายหลังนั่นเอง สาเหตุได้บอกมาเองว่ามีแผนการชั่วร้ายอยู่ ไม่ฟังก็เสียมารยาทสิ นอกจากนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะมั่นใจ ถึงที่สุดว่าต่อให้ถูกทำอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน เอาเถอะที่ผ่านมาก็ถือว่าเวลกินรับฟังพูชิเนลลาอย่างใจกว้างมากแล้ว แต่พอได้ยินประโยคถัดไป รอยยิ้มก็หายไปจากสีหน้า เขาได้กล่าวว่าแผนการของพ่อก็แน่นอนว่าต้องขโมยระเบิดพวกนั้นออกมา เพื่อให้ระเบิดเหนือเมืองหลวงของแต่ละประเทศนะสิเพราะดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว ถึงจะมารีบร้อนเอาป่านนี้ก็สายไปแล้ว เขาได้เปิดเผยเรื่องที่น่าตกตะลึงออกมา คนอื่นๆที่ฟังอยู่ก็พูดว่า พูดบ้าอะไร ขืนทำแบบนั้นประชาชนจำนวนมากก็ต้องตกเป็นเหยื่อนะสิ และอีกคนก็กล่าวว่าไม่ตลกนะ แก ถ้าไม่มีระดับผู้บัญชาการอยู่ โครงสร้างของประเทศก็จะพังทลายกันพอดี ถัดมาอีกคนก็บอกว่า แผนการของอสูรภูตนโยบายหลักคือการเลี้ยงมนุษย์เอาไว้เป็นร่างสิงโส นี่แกคิดอะไรอยู่กันแน่ ผู้ชิเนลาได้กวาดสายตามองแต่ละคนที่ผลัดกันตะโกนขึ้นมา แล้วได้ผุดรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เขาได้กล่าวว่า น่าพอใจ น่าพอใจ ต้องแตกตื่นกันขนาดนี้สิ พ่อเองก็ปวดใจนะ อย่างที่ท่านอามาลิได้บอก เลี้ยงมนุษย์เอาไว้จะเป็นการดีที่สุด แต่ว่าเทียบกับจำนวนของอสูรภูตแล้ว ยังไงจำนวนก็มีมากกว่าจริงๆ ขอแค่อสูรภูตเข้าสิง ต่อให้เป็นโลกที่วุ่นวายด้วยสงคราม ก็ยังมีชีวิตรอดได้ สรุปคือไม่มีผลกระทบกับพวกเรานั่นเอง ค่อยๆรวบรวมพวกที่ยังมีชีวิตรอดมา แล้วเลี้ยงดูเอาทีหลังก็หมดเรื่อง ผู้ชิเนลาคุยโวว่า แม้แผนการจะล่าช้า แต่ก็ไม่มีปัญหา เหตุและผลของมันช่างมั่วซั่ว แต่ไม่มีตรงไหนผิด พอเข้าใจแบบนั้นแล้ว อามาริมาซาฮิโกะก็เงียบไป เกนเซเองก็น่าเสีย และหันไปมองที่เวลเกน ที่ผู้ชิเนลาได้พูดจาเยืดเยื้อ ก็คงจะเพื่อถ่วงเวลา สรุปคือตอนนี้แผนการ กำลังรุดหน้าไปอยู่นั่นเอง ลองเป็น กำลังรุดหน้าไปอยู่นั่นเอง ลองเป็นแบบนี้ พวกเกนเซก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ ก็มีแค่ต้องพึ่งพาการเคลื่อนย้ายพริบตาของเวลเกน แม้ว่าจะจินตนาการได้ว่าต้องมีเหยื่อสังเวยจำนวนมาก แต่ขอแค่ให้รวบรวมผู้นำของแต่ละประเทศได้หนีไปได้ โชคดีที่ตอนนี้ทุกคนได้อพยพไปอยู่ที่จักรวรรดิญี่ปุ่น ถ้าเป็นเวลกิน ก็น่าจะพาหนีไปได้หมด เกนเซได้คิดแบบนั้น ดังนั้นเขาจึงได้หันไปมองที่เวลกิน แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะหันไปมองเลย ที่อยู่ตรงนั้นคือเทพีผู้กำลังพิโรธแผนการของผู้ชิเนลาไปแตะเกตย้อนกลับของเวลกินเข้าแล้วนั่นเอง ในตอนนั้นผู้ชิเนลาได้กล่าวว่าพ่อเองก็เจ็บปวดที่ต้องให้ประชาชนผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ต้องมาตกเป็นเหยื่อ ถ้าทำได้ก็ไม่อยากจะให้คนต้องมาเสียสละหรอกนะ เอาล่ะจะปล่อยพ่อไปสักครั้งได้ไหม ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่แทรกแซงกันจักรวรรดิญี่ปุ่นไม่สิสัญญาว่า จะยกโลกครึ่งหนึ่งให้กับลูกก็แล้วกัน ผู้ชิเนลาพูดไม่ดูบรรยากาศเจรจากับเวลกินต่อไปเพราะมีคำขู่ด้วยระเบิดจึงคิดว่ามีโอกาสชนะเกินพอแล้วแต่ว่าการคิดแบบนั้นมันตื้นเขินเกินไป ในตอนนั้นเวลกินได้กล่าวว่าพวกชั้นต่ำถ้าแค่ฆ่าแล้วก็จะใช้วิธีขี้ขลาดแค่ไหนก็ยกโทษให้ได้อยู่หรอกนะแต่แผนการที่ลากกระทางคนๆนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่มันให้อภัยไม่ได้เจ้าจงกลับเข้าสู่วัฏสงสารซะเถอะ จะกระชากดวงวิญญาณนั้น และมอบความทุกข์ทรมานชั่วขับชั่วกรรมให้เอง นิสัยจริงของเวลกินคือโทสะพอเป็นผู้ที่แข็งแกร่งถึงผ่อนปลนแต่ถ้าไปแตะโดนสวิตช์เขาก็ขาดทันทีเลย ในตอนนั้นผู้ช่วยเนลาได้ตอบว่าเดี๋ยวก่อน ก็บอกว่าพ่อเองก็ไม่ได้อยากจะเดี๋ยวฟังก่อนสิถ้าพ่อไม่สั่งให้หยุดพวกลูกน้องจะทำให้ระเบิดทำงานนะตอนนี้ลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองหลวงทั้ง5ประเทศแล้วด้วยขอแค่เรื่องจบลงด้วยดี ผู้ช่วยเนลากำลังเจรจาต่อไปแต่ในครั้งนี้เวลกินไม่พร้อมที่จะรับฟัง ตัวของนางได้บอกว่าหนวกหูจริงจัดการไปเรียบร้อยแล้วต่างหากพอได้ยินแบบนั้นผู้ช่วยเนลาก็พูดว่าหา ผู้ช่วยเนลาไม่ได้เข้าใจว่ากำลังพูดอะไรอยู่ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยเนลาแต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ทุกคนก็อ่านเจตนาของสิ่งที่เวลกินพูดไม่ออกถ้าบอกว่าเป็นบัฟก็ไม่น่าจะใช่พอรู้สึกว่าคำพูดนั้นไม่ได้โกหกแต่ว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรือที่อยู่ที่นี่แล้วยังจะสามารถปกป้อง5ประเทศไปพร้อมกันได้ นั่นมันเป็นการตัดสินจากความรู้ที่คับแคบเวลกินมีตัวตนคู่ขนานอยู่ จึงรับมือกับมันได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร เวลกินไม่มีทางพาออกมาจากกายของโอฮารุแน่นอน ดังนั้นที่จักรวรรดิญี่ปุ่นจึงมั่นคงปลอดภัยนอกจากนี้ถ้าเปลี่ยนที่ที่เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งก็จะสามารถวับไปในพริบตาได้ ออสเตรเลียอาเซีย มหารัสเซียมและจีนสถานที่ทั้งหมดนั้นเวลกินเคยไปเยือนมาหมดแล้ว ปัญหาทุกอย่างได้รับการสะสางหมดแล้วด้วยเวลกินที่อยู่ข้างกายโอฮารุแบ่งตัวตนคู่ขนานและกระจายกันไปยังแต่ละประเทศจากนั้นก็ได้ค้นหาตัวอสูรภูตที่ซ่อนตัวอยู่ซัดมันกระเด็นไปพร้อมกับระเบิดชนิดใหม่ ในตอนนั้นผู้ชิโนราก็บอกว่าบ้าน่ามันเป็นไปไม่ได้บ้าชัดๆเขาพยายามติดต่อลูกน้องอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่พอถูกจัดการทิ้งไปแล้วจึงไม่มีเสียงตอบรับเมื่อได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้สีหน้าของผู้ชิโนราก็ได้บิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว เข้าใจอย่างแท้จริงแล้วว่าสาวงามที่อยู่ตรงหน้าคือตัวตนที่อันตรายอย่างถึงที่สุดมากถึงขนาดไหนกัน พอรู้แล้วว่าตนเองจะไม่รอดจึงได้อ้อนวอนเวลกินยกโทษให้ด้วยโปรดยกโทษให้ด้วย เขาได้พยายามที่จะอ้อนวอนแต่เวลกินก็บอกว่าไม่ได้ ไม่มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่ารอยยิ้มของสาวงามที่กำลังจะกอดทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างก็เข้าใจว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงแต่ผู้ชิเนลาก็ไม่ละความพยายาม ไม่นะช่วยด้วยไม่ ในตอนนั้นในขณะที่เสียงนั้นจะหายไป เวลกินได้กล่าวว่า Cardinal Acceleration เร่งความเร็วพลังมังกรเพลิงโลอู ด้านหลังของผู้ชิเนลาที่พยายามจะวิ่งหนีมีลำแสงที่ราวกับ ระเบิดซูเปอร์โนวาไล่ตาม ผู้ชิเนลาถูกลำแสงแห่งความร้อนนั้นกลืนกิน จนดวงวิญญาณแหลกสลายไป ความเสียหายนั้นยังคงไม่จบเพียงเท่านั้น เวลกินตั้งใจจะให้เป็นแค่ความเสียหายขนาดเล็กที่สุดแต่มันกลับมีพลานุภาพพอที่จะเป่า1 ใน 3ของทวีปนี้ให้หายไปได้ คนที่เหลือรอดอยู่ได้แต่ตกตะลึง เทพีที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกตน ช่างงดงามและน่าเกรงขามเหลือเกิน อาจจะนอกเรื่องสักหน่อยแต่ Cardinal Acceleration ของเวลกินนั้นมันได้สร้างความเสียหายไปถึงสถานที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกนี้ด้วย ในอีกมิติหนึ่งเจ้านายของอสูรภูตที่เข้าสิงผู้ชิเนลาสามแม่ทัพภูตคอนูเองก็ถูกคลื่นลูกหลงจากการโจมตีต่อเนื่องผ่านปริภูมิเวลาไปด้วยการพยายามเปิดประตูภพมืด ย้อนกลับมาเล่นงานด้วยเหตุนี้คอนูจึงได้เสียกองทัพของตนเองไปทั้งหมด ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บหนักชนิดที่ว่าฟื้นตัวได้ก็คงต้องใช้เวลาหลายสิบปี ความเสียหายอันหนักหน่วงนี้จึงเป็นเรื่องที่เวลกินไม่ได้รู้ตัวเลยหลังจากที่พวกเวลกินบุกถล่มฐานทัพของอสูรภูตพวกเขาก็ได้กลับมาที่ญี่ปุ่นและโอฮารุก็พูดว่าเอาเถอะแต่ไหนแต่ไรมาสิ่งที่เรียกว่าเทพีก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเห็นชัดว่าฝ่ายมนุษยชาติที่ทำให้โกรธต่างหากที่เป็นฝ่ายผิด นั่นเป็นคำพูดของโอฮารุเนื่องจากได้ฟังคำอธิบายทั้งหมดแล้วและเวลกินก็บอกว่าขอโทษด้วยนะตั้งใจจะออมมือแล้วแต่เหมือนว่าพลังของข้าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คิดเอาไว้ ถึงจะพูดจาน่ารักแต่ก็ไม่ได้อยู่ดี การนั้นก็ไม่ได้มีใครเข้ามาขัดโอฮารุเองก็เช่นกันเพราะนี่คือสิ่งที่เวลกินทำ ต้องให้อภัยเท่านั้น โชคดีที่ความเสียหายใหญ่สุดแม้จะใหญ่เกินกว่าที่จะพูดเป็นคำเดียวก็ตาม แต่คนตายกลับมีแค่ผู้ชิโนล่าคนเดียวฐานทัพเรือของอเซเลีย ที่กลายเป็นฐานทัพให้อสูรภูตหายวับไปตั้งแต่อ่าวจนถึงท่าเรือทหารทะเลที่โดนควันหลงเข้าไปก็ปั่นป่วน เกิดปรากฏการณ์ที่เหนือวิกฤตการณ์ธรรมชาติแต่เวลกินก็ช่วยกำลับให้แล้ว น้ำทะเลที่โดนความร้อนเข้าไปก่อให้เกิดพายุแต่ก็ใช้การควบคุมสภาพอากาศทำให้มันหายไป อ่าวที่หายไปได้กลายเป็นแมกมา เรื่องนั้นก็จัดการได้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร พื้นที่ป่าที่เสียไปก็มีอยู่หรอก แต่ก็ใช้พลังของเทพเจ้าที่เกินสามัญสำนึกอย่างให้หิวกับแผ่นดิน ทำให้ในวันเดียวนั้น มีสภาพแวดล้อมใหม่เกิดขึ้นไปที่เรียบร้อย ก็ดูจากผลลัพธ์แล้ว แม้ว่าภูมิประเทศจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็มีผลกระทบเพียงแค่เล็กน้อย สามารถสรุปได้แบบนั้นเอง เท่านี้ภัยของมนุษยชาติที่เกิดขึ้นมาจากการลุกรานของอสูรภูตก็คลี่คลายลงอย่างปลอดภัย ด้วยความช่วยเหลือจากเทพี ผู้ลมพัดลมเพ จากนั้นหลายปี เวลกินก็ไม่เคยเข้ามาแทรกแซงประวัติศาสตร์ของมนุษย์อีกเลย เพราะโอฮารุไม่ต้องการเช่นนั้น พลังของเวลกินทรงอานุภาพเกินไป ณ โลกที่ไม่มีเวทมนต์แห่งนี้ การปรากฏตัวของเวลกินทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องตลกไปหมด ดังนั้นจึงได้ปล่อยไป แม้ว่าจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็อธิบายว่าการได้เรียนรู้นับเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ เทพีใช้เวลาอย่างสงบโศกอยู่ข้างกายโอฮารุและเฝ้ามองกิจกรรมของมนุษย์ สุดท้ายเวลาสุดท้ายก็มาเยือน โอฮารุหมดสิ้นอายุขัย แน่นอนว่าต้องมีเวลกิน ครอบครัวของโอฮารุและคนสนิทกระทั่งคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเธอยังมารวมตัวกันพร้อม ระหว่างนั้นโอฮารุที่นอนหลับตาอยู่ก็ลืมตา พร้อมกับกล่าวว่าเราพอใจนักที่โชคดีได้รับความรักจากเทพีที่เอาสันติสุขมาให้ ถึงจะเป็นห่วงพวกเจ้าที่เหลืออยู่ แต่ห้ามต่อสู้กันเพื่อเราล่ะ พยายามคุยกันเอาไว้ก่อนเสมอ จำไว้นะ การต่อสู้มันไม่เกิดประโยชน์อะไร นั่นคือคำพูดสุดท้ายของโอฮารุ การต่อสู้นั้นเพื่อตนเองก็ยังพอทนได้ แต่ว่า ถ้าเพื่อคนที่รักแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้ เพราะไม่ใช่แค่ตนเอง มันจะเสื่อมเสียไปถึงเกียรติยศของคนที่รักด้วย พูดในทางกลับกัน มันมีวิธีกระตุ้นเรื่องนั้นอยู่ เพื่อให้หวาดกลัวอยู่หรอก แต่ไม่ใช่เรื่องที่จะอนุญาตให้ประเทศหรือว่าศาสนาชี้นำ การพูดว่าทำเพื่อคนอื่นที่ไม่ใช่ตนเองก็อาจจะฟังดูดี แต่ก็เท่ากับผลักดันความรับผิดชอบไปให้กับอีกฝ่ายเท่านั้นเอง ความรับผิดชอบของตนเอง ควรจะรับผิดชอบเอง โอฮารุตั้งใจจะบอกแบบนั้น โอฮารุที่ถูกยุคสมัยแห่งความรุนแรงปั่นหัว ปรารถนาให้โลกปราศจากความรุนแรงและขัดแย้ง ไม่รู้หรอกว่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้แบบนั้น แต่ก็พยายามหาคำตอบมาโดยตลอด ความรับผิดชอบของตนเองก็ต้องแบกรับเอง ต้องไม่เลิกพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่าย และพยายามเข้าใจกันผ่านการสนทนา โอฮารุได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้สองเรื่องนี้ และได้จากโลกนี้ไป และเวลกินก็ได้กล่าวว่า พยายามมากเลยนะข้าภูมิใจในตัวท่าน เวลกินได้ลูบไปที่ใบหน้าหลังสิ้นใจของโอฮาโหลอย่างอ่อนโยน ทันใดนั้น ร่างกายของโอฮาโหลก็เปล่งแสง แสงนั้นได้กลายเป็นผนึกขนาดเล็ก และถูกดูดเข้าไปในชิ้นส่วนดวงวิญญาณ เวลกินกอดมันเอาไว้แนบอก แล้วน้ำตาก็ไหลรินลงมา อย่างรักใคร่และเจ็บปวด เอาล่ะ เมื่อตอนนี้โอฮาโหลซึ่งเป็นร่างกลับชาติมาเกิดของลูดาราได้จากไปแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เวลกินจะอยู่ที่โลกนี้อีกต่อไป ตอนนั้นเวลกินได้กล่าวว่างั้นข้าจะไปแล้วนะ พวกเจ้าก็รักษาตัวด้วยล่ะ คงไม่ได้พบกันอีกแล้ว เวลกินได้ก้ำกลืนคำพูดนั้นลงไปและกล่าวลา ความรู้สึกถึงไม่บอกก็คงจะสืบไปถึงอยู่ดี แล้วคนอื่นๆก็พูดว่าท่านหลงเฟิงข้าอยากจะไล่ตามท่านให้ได้ค่ะ พอเซียนฮาวาได้กล่าวแบบนั้น เวลกินก็บอกว่าไม่ไหวหรอก เธอได้ตอบตามความเป็นจริง เซียนฮาวาก็พูดว่าก็อาจจะนะคะ แต่ว่า อยากมีความหวังเอาไว้มากกว่าตัดใจค่ะ พอนางได้กล่าวแบบนั้น เวลกินก็บอกว่า นั่นสินะข้าเองก็มาเยือนโลกนี้หลายครั้งแล้ว โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน พยายามเข้ากันแล้วกัน พอได้รับกำลังใจจากเวลกิน เซียนฮาวาก็ตกใจแล้วตอบว่าค่ะ เซียนฮาวาได้ตอบรับอย่างยินดี มีหลายคนที่ได้ยินบทสนทนานั้น และมีคนที่ฝันแบบเดียวกันเพราะพวกตนเองก็หลงเสน่ห์ เมื่ออยู่ต่อหน้าเทพีตัวจริงแล้ว ย่อมหลงไหลในความศักดิ์สิทธิ์นั้น และเช่นเดียวกันกับเซียนฮาวา ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในจิตใจมีความปรารถนาที่อยากจะพบผ่านกับเวลกินอีกครั้ง ถัดจากเซียนฮาวาได้มีคนพูดว่า ไว้เจอกันอีกในที่ไหนสักแห่งนะครับ คำพูดอำลาของอามาริมาซาฮิโกะเป็นคำแทนความรู้สึกของทุกคนณที่แห่งนั้น ตัวของเวลกินได้ผุดรอยยิ้มน้อยๆไม่รู้ว่าตอนนั้นเธอคิดอะไรอยู่ แต่ว่ารอยยิ้มนั้นก็ยังจับใจทุกคนที่ได้มองเห็น เวลกินได้กล่าวว่า ไว้เจอกันที่ไหนสักแห่ง เวลกินพูดทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนึกสนุก แล้วได้ออกเดินทางจากที่แห่งนั้น หลายวันผ่านไป หลายสิบปีนับจากที่เวลกินได้จากไป มนุษยชาติได้สันติสุขกลับคืนมาอีกครั้ง แม้จะมีประเทศที่ทะเยอทะยาน แต่เรื่องวุ่นวายในครั้งก่อน ก็ทำให้เคล็ดลับไปแล้ว น่าจะสงบเสงี่ยมกันไปอีกหลายยุคสมัย ตอนนี้จึงยังไม่มีสงครามเกิดขึ้น จอร์จเองก็กลับไปยังสหรัฐออสเตรเลีย และทำหน้าที่ต่อในฐานะประธานาธิบดี หลังจากนั้นก็คอยช่วยเหลือเอมิลผู้เป็นบุตร ทางด้านของเอมิลนั้นได้ก่อตั้งให้ศิลปินขึ้นมา เพราะอยากให้โลกที่ทุกข์ทรมานจากสงคราม และความอดอยากได้สดใสขึ้น เอมิลที่ได้รับสืบทอดพรสวรรค์นักต้มตุ๋นอัจฉริยะมา สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพในฝัน การทำงานของเขาทำให้โลกค่อยๆสดใสขึ้น และคนที่ให้ความร่วมมือ คืออามาริมาซาฮิโกะ เขาได้ถอนตัวจากกองทัพทันทีที่มีการทำสนธิสัญญาสันติภาพ จากนั้นก็ได้แสดงเจตจำนงลาออก โดยแบกรับความรับผิดชอบในสงครามทั้งหมด โอฮารุที่ตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็อนุมัติ มอบภารกิจหนึ่งให้กับอามาริมาซาฮิโกะและปล่อยเขาไปจากจักรวรรดิญี่ปุ่น อามาริมาซาฮิโกะที่เป็นอิสระแล้วได้ไปรวมตัวกับเอมิลและช่วยเหลือทางด้านเงินทุน ยิ่งกว่านั้นยังใช้เส้นสายที่ยากอย่างถึงของตนเองทำให้ค่ายศิลปินเติบโตขึ้น จนเรียกได้ว่าเป็นค่ายใหญ่ในเวลาแค่ไม่กี่ปี มีข่าวลืออยู่ว่าเขาใช้วิธีสกปรกมีแก๊งมาเฟียอยู่หลายแก๊งที่คอยรับคำสั่งและทำงานอยู่ในที่ลับตา แต่ถึงกระนั้นดูเหมือนว่าสายสัมพันธ์อันดีของทั้งสองคนจะยังคงดำเนินต่อไป เวลามีปัญหาเกิดขึ้น เอมิลจะไปปรึกษาอามาริมาซาฮิโกะ จากนั้นค่ายศิลปินที่เอมิลตั้งขึ้นก็จะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการ ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกา แต่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อาจจะนอกเรื่องสักหน่อย แต่ที่ค่ายศิลปินแห่งนี้มีข่าวลือที่น่าสนใจอยู่ ค่ายของเอมิลมีเจ้าหญิงคนงามนามว่าหลงฮาวาซึ่งเป็นดาวเด่น หลังจากสร้างผลงานอยู่หลายปี เธอเองก็ถอนตัวไป แล้วพอผ่านไปหลายปี ก็กลับมาแสดงใหม่ แน่นอนว่าเพราะมีการให้ตัวแทนขึ้นมาสืบทอดนามแฝงนั้นแทน แต่ก็เปลี่ยนที่เรื่องลือ เรื่องใบหน้าที่แท้จริงที่เต็มไปด้วยปริศนา แต่ว่าตามข่าวลือแล้ว เห็นว่าชื่อจริงของเธอคือเซียนฮาวา น่าแปลกที่ชื่อจริงของหลงฮาวาทุกคนมีชื่อนี้หมดเลย ช่างเป็นข่าวลือที่เพ้อฝัน คงไม่มีทางที่ทุกคนจะเป็นคนเดียวกันได้หรอก แต่พอชวนได้คิดแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดแฟนคลับ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นในนิตยสารรายสัปดาห์ ซึ่งไม่ต้องบอกว่าเป็นคนคนเดียวกัน เซียนฮาวารับเอาออร่าของเวลกินเข้าไป ทำให้ได้ร่างกายที่เป็นอมตะมา แบบนี้จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมคงจะลำบาก ก็เลยมาพึ่งพาอามาริมาซาฮิโกะ ไม่ใช่แค่เซียนฮาวา หลี่จินหลงหรือว่าเดเลีย คนพวกนี้ที่เอาชนะอสูรภูตมาได้ด้วยตนเอง ต่างก็รับเอาพลังนั้นเข้ามา และกลายเป็นเซียน นอกจากนี้ยังมีคนอื่นๆอีก พวกทหารชั้นสัญญาบัตรที่ถูกอสูรภูตเข้าสิงสู่ ส่วนใหญ่จะได้เวลกินช่วยไล่อสูรภูตออกไปให้ แต่ในบรรดานั้นก็มีคนที่ลืมตาตื่นขึ้นเป็นเซียนอยู่ด้วย เหล่าคนที่เป็นแบบนั้นจะมารวมตัวกันภายใต้ปีกของอามาริมาซาฮิโกะ ส่วนอารากิเกนเซ หรือมินาโมโตะซาบุโร่ จะสอนวิชาสำนักโอโบโรชินเมให้กับคนเหล่านั้น และบ่มเพาะคนเก่งๆในยุคสมัยต่อไปเช่นนี้ คนพวกนี้กลายเป็นศูนย์กลาง ก่อกำเนิดองค์กรรับมือกับภูตระดับใหญ่กว่าประเทศขึ้นมา จนวันแห่งพันธสัญญาจะมาถึง การต่อสู้ของพวกเขาก็จะไม่มีวันจบลง ก็สำหรับบทที่ 2 ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า